เย่ติดเมตร สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องเต้ดิว่า rov ซึ่งผมชื่อเต้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาโชว์ไฮไลท์ฟอเรนใน rank Overlord 13 ดาวนะครับ ก็เริ่มต้นที่ 13 ดาวเนาะ ก็ไม่รอช้าไปดูไฮไลท์กันเลย ได้เว้ย เฮ้ย รองเท้าเกาะแล้วก็ไหว ฟิกเกอร์ไหม เพิ่งดูคลิปมา พวกเมนเทพเยอะเฮ้ยตาย เฮ้ยลิง แหลมเว้ย แหลมเว้ย โอ้ ไปไหนวะน่ะ ตาย ตาย ไม่รอดอยู่ดี เฮ้ย ถอย อุ้ยเพื่อน เมื่อแรงไอเนี่ยโอเวอร์ลอด แบกได้อยู่แล้ว ระดับผมแล้ว นะครับ 617302 ครับ ไป
ตอนนี้โดนแบนฟอเรนนะครับ ก็เลยเล่นเป็นนาคอสแทนเซ็งเลย
มีแล้วเหรอ กดแล้วนะ ฟอเรนต้องออกแล้ว นี่แล้ว มูหลาดก็อยู่นี่แล้ว คู่ ตัวละครกดเลนจัด ฮะนาคอนเกือบตาย ทำอะไรมาวะน่ะ โอ้ อืม รู้แล้ว ไปเถอะ ไปเคลียร์เลนเถอะ ไปเถอะ เออ จะมายืนอะไรล่ะ อ๋อ นี่คือรออยู่เหรอ โอ้โห เชิงหนาเนอะ เชิงหนาจังเนาะ ฮ่าคิวแรก ตรงนี้ครับไปนี่ต้องออกมาเคลียร์สูงนะ เพราะว่าไม่งั้นจะเสียคลิปหมด เราดักรอได้ ตรงนี้เลย โอ้ย แตกครับ เอาว่า เอาอยู่แล้วครับ ดูสเต็ปการรำผมก็รู้แล้วว่าผมตึงแค่ไหน นี่ไงช็อตปาฏิหาริย์ ธรรมดาครับ ไม่ใช่ช็อตปาฏิหาริย์นะอันนี้เกิดขึ้นได้เสมอครับ ถ้าอยู่ในมือผม สวย เฮ้ย โอเคก็จบไปแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างชอบคลิปนี้ไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ผมสตรีมอยู่ที่ TikTok นะครับ แทบทุกวันเลย ช่วงเวลา 6 โมงขึ้นไปนะครับ ที่ช่องเต้เดว่าแปะไว้แล้วนะ